มาครับมาลองลุ้นกัน โอ้โหม่วงมาเลยม่วงมาเลยม่วงมาเลย โอ้ยนี่มันตัวระดับตำนานเฉยๆนี่ว่าม่วงมาทำไม สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับ icareuphone TV ครับ วันนี้เนี่ยแอดมินก็อยู่กับเกม AFK Arena นะครับผม ก็หลังจากที่ลงคลิปรีวิว แล้วก็คลิปเทคนิคไปนะครับผมก็มี เพื่อนๆนะครับน้องๆเนี่ยส่งข้อความมานะครับ บอกว่าพี่ครับช่วยแนะนำตัวที่น่าเล่นหน่อยนะครับ ว่าใช้ตัวไหนดีนะครับ เนื่องจากว่าตัวเกมตัวนี้นะครับ ตัวหลักๆที่เราจะได้เนี่ยมันจะเป็นฮีโร่ในระดับตำนาน หรือว่าเวลาที่เราเปิดการ์ดมันก็คือตัวฮีโร่สีฟ้าใช่ไหมครับ ถ้าเป็นตัวฮีโร่พวกระดับแบบ Ascentia เนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็ตามดวงเนาะโอเคมันจะมีบางตัวที่ได้มาจากพวกอีเวนต์หรืออะไรพวกนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดใครทันก็ถือว่าดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่ทันก็เดี๋ยวผมจะแนะนำไอ้พวกฮีโร่ที่เป็น Ascent Type เนี่ยทีหลังนะครับผมขอเป็นฮีโร่ระดับตำนานก่อนเพราะว่าน่าจะเป็นตัวที่ทุกๆคนเนี่ยมีโอกาสเปิดได้มากที่สุดนะครับ อย่างที่รู้นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ 4 เผ่าเนาะหลักๆนะไอตัวพิเศษเผ่าตัวที่เป็น Celestial กับตัว Hypergian เนี่ย ขอยกเว้นไว้แล้วกันนะครับ เพราะมันมีแค่ 2 ตัวเนาะ ก็ฉะนั้นเผ่าที่หลักๆที่เราต้องรู้นะก็คือมันก็มีตัว Light Bearer นะครับ มี Mauler Wider แล้วก็ Gabbon นะครับผมโอเค คราวนี้ในระดับสีฟ้าเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ 13 ตัวนี่แหละ เพียงแต่ว่า ก็ไม่ใช่ทุกตัวที่มันจะเก่งเนาะมันก็มีแค่บางตัวเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองแนะนำตัวที่ ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ก็ยังไงลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับตัวแรกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยโฮแกนเป็นตัวที่เราต้องทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับ โฮแกนเนี่ยก็เป็นตัวแท้งพื้นฐานนะครับ ซึ่งถ้ายังไม่มีตัวอื่นๆเนี่ยก็แนะนำว่าตัวนี้มันก็เป็นตัวที่มีทักษะที่ดีนะครับ สำหรับ skill ultimate นะครับหรือ skill หนึ่งของเขาเนี่ยก็คือจะมีท่าฟันศัตรูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า อัพจนถึงได้เลเวล3เนี่ย shockwave ก็จะทำให้ศัตรูล้มลงนะครับ ปกติมันจะทำให้ศัตรู stun นะสำหรับทำ ulti ก็ทำให้ศัตรู stun ถ้ากดใช้ถูกเวลาเนี่ยจะช่วยพลิกเกมได้เหมือนกัน ท่าที่2นะครับจะเป็นท่าฟันแล้วลอยเนาะโอเค อันนี้มันก็จะทำให้ศัตรู กระเด็นขึ้นไปนะครับผม ท่าที่3นะครับแล้วก็พลังชีวิตของโฮแกนจะเพิ่มขึ้น 10%นะครับทำให้มันทำหน้าที่แทงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นตัวพื้นฐาน ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวอะไรก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับสำหรับตัวแทงนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่แนะนำตัวที่2นะครับ ตัวนี้นะครับแองเจโลนะครับแองเจโลเนี่ยเป็น Light Bearer เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราใช้คู่กับโฮแกนก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มี skill heal นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มันจะช่วยในการที่ debuff ศัตรูนะครับให้ไม่สามารถโจมตีแบบกายภาพได้นะครับ ถ้าหมายถึงว่าตัวที่เป็นศัตรูระยะประชิดนะตัวที่ฟันติดตัว ถ้าเป็นตัวยิงเนี่ย skill แรกยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็ อันที่2นะครับบทเพลงแห่งแรงใจนะครับไอเจโร่บรรเลงบทเพลงแห่งสงครามฟื้นพลังชีวิตนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฮิวนะฮิวให้เราสามารถอยู่ได้นานขึ้นนะครับผม อันที่3นะครับบทเพลงของแองเจโลปลดปล่อยให้โน้ตดนตรีพุ่งไปหาเป้าหมายฮีโร่2คนนะครับหากโดนศัตรูเนี่ยศัตรูจะบาดเจ็บนะครับแต่ถ้าโดนเพื่อนนะก็จะฟื้นพลังชีวิตของเพื่อนก็คือสุ่มไปนั่นเองนะครับผม ตัวที่ 3 ที่จะแนะนำโอเคตัวนี้นะครับมิลาเอลนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยผมว่าตัวมิลาเอลเนี่ยก็มันเป็นตัวพื้นฐานที่เราได้มาอยู่แล้วเนาะมิลาเอลเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีถ้าเกิดว่าคุณมีทีม Lightbearer เนี่ยก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนในช่วงแรกๆ จนกว่าจะถึงแบบเลเวล61 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าหลังจากเลเวล61 เนี่ยมันจะมีพวกตัว Ascentia ที่อาจจะมี skill ดีกว่านะครับผมแล้วก็คุณอาจจะเปิดได้แล้วนะพวกตัวสายเวทอะไรเงี้ยนะครับ สำหรับ skill แรกนะครับมิลาเอล Unchained Phoenix นะครับก็จะเป็นยิง damage ไปนะครับเป็นแถบ ตรงถ้าอยู่ตรงกลางก็จะโอเคนะครับเพราะว่ามันจะยิงโดนกว้างๆนะครับ skill ที่2นะครับมิลาเอลยิงบอลไฟ 3 ลูกติดต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับโจมตีเป้าหมายแบบสุ่มทำ damage 100% นะครับผม ก็อันนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็น <laughs> damage คือเป็นสาย damage อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ skill เนี่ยมันก็พอใช้ได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น skill ที่ดีอันหนึ่งนะครับของมิลาเอลเลยก็คือถ้าเกิดเราไปอยู่กับทีมที่มีตัวแท้งแล้วก็มีพวก skill แบบพวกที่เป็นโล่กันอะไรอย่างนี้นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถที่จะเสกโล่เพลิงนะครับคุ้มครองตัวที่มีพลังชีวิตต่ำสุดนะลด damage เวทมนต์ได้ถึง 320%เลยนะครับก็ถ้าไปเจอพวกสายที่มันแบบเป็น damage มาหนักๆเนี่ยตัวนี้สามารถช่วยให้ ตัวละครของเราเนี่ย สามารถที่จะแบบอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอัพจนถึงเลเวล2เนี่ยโล่เพลิงทำ damage เนี่ยต่อเนื่องกับศัตรูที่เข้าใกล้ด้วยนะครับก็คือเวลาเป็นศัตรูที่เข้ามาโจมตีตัวเราใกล้ๆเนี่ยมันก็จะโดน damage ไปด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะอยู่ได้ พอช่วงแบบเลเวล100กว่าๆเนี่ยมันอาจจะเริ่มแบบใช้งานไม่ค่อยดีแล้วนะครับผม เพราะว่า damage มันน้อยเกินไป โอเคสำหรับตัวต่อไปผม ตัวนี้เลยนะครับ มอลเลอร์นะครับตัวนี้เป็นตัวแท้งนะครับ ก็คือโกลัสนะเผ่ามอลเลอร์นะครับโกลัสเนี่ย ผมชอบที่มันนะครับ สามารถที่จะแบบพุ่งเข้าใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ทำ damage แล้วก็ติด stun ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะมี skill ที่เป็น นี่อันนี้เลเวล2ซึ่งเลเวล2เนี่ยอัพได้ไม่ยากนะครับผมศัตรูที่เป็นเป้าหมายจะกระเด็นถอยหลังนะครับส่วนศัตรูที่อยู่ในเส้นทางก็เพิ่งจะโดน damage ก็คือเวลาที่เราเจอพวกตัวแท้งเนี่ยแล้วเวลาเราใช้ ulti skill นี้เนี่ยตัวแท้งมันจะกระเด็นถอยไปอยู่อาจจะติดอยู่แถวหลังเลยนะครับซึ่งทำให้เราเข้าไปล้วงหลังตัวละครที่มันอยู่ด้านหลังง่ายๆนะครับโดยเฉพาะ skill นี้นะครับ skill ที่2เนี่ยมันจะเข้าไปกระทืบใช่ไหมครับซึ่งมันจะทำให้ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยโดน damage หลังจากที่เราตีใช้ ulti skill แรกเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วมันกระเด็นไปอยู่ด้านหลังเนี่ยตัวเราก็สามารถเข้าไปโจมตีตัวแถวหลังพร้อมกับโจมตี รอบๆได้นะครับ ก็คือทั้งตัวแท้งด้วยตัวทำ damage ด้านหลังด้วยนะครับ สำหรับอันนี้นะครับ damage ที่เกิดขึ้นกับโกลัสจะลดลง 40% นะครับเมื่อพลังชีวิตของเขาต่ำกว่า 40 นะครับก็คือยิ่งเลือดลดลงไปเหลือแบบต่ำกว่า 40 ปุ๊บมันก็จะอึดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งที่ผมว่ามันมี ทักษะ skill ที่โอเคเลยนะครับถ้าเกิดใครเล่นสาย Mauler เนี่ยก็ลองเอาตัวนี้มาใช้ดูก็ได้นะครับ ถ้าเปิดได้นะเพราะว่าจริงๆอย่างที่ว่าคือพวกฮีโร่ระดับตำนานระดับสีฟ้าเนี่ยมันเปิดได้บ่อยมันสามารถทำให้ up level ได้สูงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับซาเวียนะครับซาเวียเนี่ยเอาจริงๆสำหรับผมเนี่ยถือมันเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีน่าจะเรียกว่าที่สุดแล้วของสาย ระดับตำนานนะครับแต่ว่าตัว damage เนี่ยมันก็แลกมาด้วยการที่มันจะต้องใช้เลือดนะครับในการ ทำ damage ได้มากขึ้นนะครับก็คือ skill ที่ 2 นั่นเองนะครับหอกโชกเลือดนะครับเป็น skill ติดตัวนะครับที่ลดพลังชีวิตของซาเวียเนี่ย8%นะครับต่อการโจมตีแต่ว่าก็ไปเพิ่ม damage ของการโจมตีนะครับผมโดยรวมมากับ skill ที่1เนี่ยเมื่อใช้ ulti เนี่ย จะสละชีวิต 8% นะครับแต่ว่าจะทำให้การความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับมันก็จะทำให้ขว้างได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงมาที่ skill ที่3นะครับหลังเลือดรักษาชีวิตนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะสละชีวิตสละพลังชีวิต 8% ของพลังชีวิตปัจจุบันสมมุติว่าเราเลือดลดไป 50% แล้วมันก็จะสละชีวิต 8% ของ 50% นั้นนะครับเพื่อเพิ่มพลัง 4% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยในช่วงแรกๆมันอาจจะบางมากนะครับแล้วถ้าเกิดเราไม่มีตัวแท้งดีๆเนี่ยผมก็ไม่แนะนำที่มาให้มันใช้มันเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่นไปจนถึง เปิด Union นะครับห้องสมุดนะครับตรงนี้ได้นะครับ นี่เลย The Dragon Slayer นะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดตรงนี้ได้นะครับมันก็จะเพิ่ม Defense ขึ้นมาแล้วก็ HP นะครับแต่ว่าเอาแค่แบบอันดับที่ 2 ก่อนก็พอนะครับนั่นคือคิ15นะครับแล้วก็ Attack อีก 5% มันจะทำให้มันโจมตีได้หนักมากๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดตัวนี้ได้แล้วนะครับ โอเคกลับมาที่ฮีโร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าเลเวลสัก 61 ขึ้นไปเนี่ยคุณลองใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับจนยาวไปได้จนถึงแบบเลเวล161 เลยนะครับผม160สิมันสูงสุดอยู่ที่160เนาะโอเคแล้วตัวต่อไปนะครับตัวนี้ครับไอล่าครับไอล่าก็เป็นตัวพื้นฐานอีกเหมือนกันนะครับที่เราต้องได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมมาเปิดได้ตัวนี้เยอะมากนะครับจนแบบว่าได้อัพ Ascent มันขึ้นมาแบบว่าเก่งมากแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้มันมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยผมมีตัว damage ได้หนักกว่านะครับตัวนี้เนี่ย ไอล่านะครับจะยิง skill ulti มันนะครับจะเหมาะมากถ้าเกิดว่าศัตรูเหลือจำนวนน้อยๆนะเพราะว่ามันจะยิงธนูเนี่ยหลายดอกใช่ไหมครับอย่างเลเวลแรกเนี่ยมันยิงธนู10 ดอกนะครับโจมตีศัตรูหลายตัวลูกศรแต่ละดอกทำ damage 80% ถ้าเกิดว่ามันยิงไปที่ ตัวศัตรูตัวเดียวมันก็จะโดนทั้ง 10 ดอกเลยนะครับ โดยเฉพาะเลเวล2เนี่ยมันเพิ่มมาถึง 15 ดอกนะครับ ซึ่งเลเวล2ก็ไม่ได้ยากนะครับ การอัพเลเวลเนี่ยรู้สึกจะเลเวล61 ก็น่าจะได้เลเวล2แล้วนะครับ โอเค และตัวนี้นะครับมีศรน้ำแข็งนะครับ ซึ่งยิงแล้วจะทำให้ความเร็วของศัตรูการโจมตีของศัตรูเนี่ยช้าลงไปนะครับ ก็ช่วยให้เรา เอาตัวรอดได้มากขึ้นนะครับผม ส่วน skill ที่3นะครับ อันนี้ก็เป็น skill ที่ดีเหมือนกันนะครับ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดเลือดนะครับ ติดเลือดไหลนะครับผม ซึ่งจะลดทั้ง damage ซึ่งจะมีทั้ง damage over time คือเลือดจะลดเรื่อยๆ แล้วก็รวมถึง พลังในการเพิ่มเลือดของศัตรูเนี่ย health regeneration เนี่ยมันจะลดลงด้วยนะครับผม โอเค ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวนี้ครับอาเดนนะครับผมอาเดนนี่ก็อยู่ในไวเดอร์เนาะอาเดนเนี่ยเป็นตัวผมว่ามันเป็นตัว crowd control หรือว่าตัวที่แบบก่อกวนนะครับ คอย stop ศัตรูอะไรเงี้ยนะครับ ได้ดีแทบจะนะผมยกให้เป็นอันดับ 2 ของเกมแล้วกันนะอันดับ1เนี่ยผมอาจจะให้ทาซี่นะครับ ซึ่งเป็นตัวในระดับ Ascent นะครับ แต่ว่าถ้า ในระดับตำนานเนี่ยตัวนี้ถือว่าเจ๋งมากแล้วนะครับ เพราะว่า skill อะไรนะครับ skill นี้เลยนะครับรากไม้รัดตรึงนะครับ skill นี้เนี่ยอาเดนเนี่ยจะเรียกรากไม้นะครับออกมารัดคู่ต่อสู้นะครับมาระยะเวลาหนึ่งพร้อมก็ทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่หลบหลีกแล้วก็โจมตีได้นะครับ คือบางตัวบางทีศัตรู มีค่าการหลบหลีกสูงเนี่ยเราโจมตีไม่โดนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ skill นี้เนี่ยมันจะหลบหลีกไม่ได้แล้วก็โจมตีเราไม่ได้ด้วยนะครับ รวมถึงในเลเวล4เนี่ยมันสุ่มตรึงศัตรูได้ถึง 3 ตัวนะครับทำให้มันเป็นตัวที่ผมคิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่หลังจากเลเวล161 ขึ้นไปแล้ว มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ จะไม่เหมือนกับพวกตัวในระดับตำนานอื่นๆ ที่พอแบบหลังเลเวล161 ไปแล้วมันอาจจะใช้งานอะไรไม่ค่อยได้ เพราะว่าเลเวลมันสูงสุดได้แค่นั้นอะไรอย่างนี้นะครับ skill แรกนะครับ อันนี้ skill แรกนะครับอาเดนจะดึงพลังนะครับ ยิงเป็นสายฟ้าลงมานะครับ ใส่ 150% skill นี้จะโจมตีเป็นจำนวนสูง5ครั้ง ถ้าเป็นในเลเวลแรกเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันโจมตี 5 ตัวเลยนะครับ ก็คือถ้ามี 5 ตัวมันก็จะยิง 5 ตัวนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอัพขึ้นมาถึงเลเวล2นะครับ จะโจมตีเป้าหมายเดียวหลายครั้งได้นะครับ ก็คือพอศัตรูสมมติเหลือตัวเดียวเนี่ยมันก็สามารถยิงใส่ตัวเดียว 5 ทีได้เลยนะครับผม โอเค แล้วก็ skill นี้นะครับอาเดนสร้างโล่จากหนามของพืชเพื่อปกป้องเพื่อนนะครับ แล้วก็สะท้อน damage เวทมนต์ได้ด้วยนะครับ กลับไปหาศัตรูที่โจมตี โดย damage ที่สะท้อนเนี่ยขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของอาเดนนะครับผม ก็ถือว่าเป็น skill ที่ ใช้งานที่ทำให้ เพื่อนเราเนี่ยเอาตัวรอดได้มากขึ้น แล้วก็ศัตรูเนี่ยก็จะโดน damage กลับไปด้วยนะครับผม ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะใช้งานได้ดีมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดใครเล่นสาย ไวเดอร์เนี่ยก็แนะนำว่าตัวนี้ควรจะมีติดเอาไว้นะครับผมสำหรับในทีมนะ โอเคโอ้โห ตัวต่อไปนะครับหลังจาก เดนก็ นี่เลยตัวนี้นะครับซิวิน่านะครับซิวิน่าเนี่ยในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะครับเลเวล1ถึงเลเวล161เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำ damage ล้วงหลังได้ดีหมายถึงว่าบางทีเนี่ย ถ้าตัวแท้งของศัตรูมันแข็งแกร่งมากแล้วเราไม่สามารถบุกผ่านตัวแท้งไปได้เนี่ยเราก็อาจจะเจอ damage จากตัวหลังๆเนาะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมี skill อันนี้นะครับหลังเลือดเปิดฉากนะครับ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ยซิวิน่าจะโจมตีนักเวทฝ่ายศัตรูที่มีพลังป้องกันต่ำสุดนะครับทำ damage ถึง 200% นะครับหากไม่มีศัตรูคานักเวทนะครับก็จะไปโจมตีศัตรูที่พลังป้องกันต่ำที่สุด ก็คืออย่างพวกแบบตัวที่อยู่ด้านหลังเนาะเป็นพวก damage สายนักเวทเนี่ยบางทีอย่างมันจะมีตัว heal บ้าง หรือว่าตัวที่เป็นแบบ damage หนักๆอย่างซาเวียอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือมันจะ ลำบากมากถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะฆ่าพวกนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้พอเกมนี้มันมีเวลาแค่1นาที30วิให้เราสามารถเคลียร์ด่านได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดไอ้พวกตัว heal เนี่ยมันไม่ถูกฆ่าเนี่ยเราก็จะลำบากมากในการที่จะ ผ่านด่านได้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยมันบุกเข้าไปโจมตีให้ได้ก่อนเลย ก็ถือว่าโอเคนะครับ และ damage มันก็รุนแรงด้วยนะครับ สำหรับ ulti นะครับซิวิน่าเนี่ยกระโดดขึ้นฟ้าปรากฏด้านหลังของศัตรูนะครับทำ damage 110%นะครับแล้วก็ยังลดระดับพลังงานของเป้าหมายลงครึ่งหนึ่งด้วย ก็คือมันทำให้ตัว เวลาที่แบบเราใช้เนี่ยมันเข้าไปโจมตีแล้วศัตรูเนี่ย สมมุติว่ากำลังจะกด ulti แล้วนะครับพลังมาแบบกำลังจะกด ulti แล้วแล้วโดนเข้าไปเนี่ยมันทำให้เกมพลิกได้เหมือนกันนะครับอย่างบางตัวที่เป็นแบบพวกลูเซียที่มี skill คล้ายๆโล่อมตะเนาะแล้วกัน damage ได้ตั้ง 500%เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขากดใช้ได้เราอาจจะแพ้เกมนั้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันเข้าไปโจมตีตัวนั้นมันก็ทำให้ ulti ไม่สามารถใช้งานได้นะครับรวมถึงมันมี skill เอาตัวรอดด้วยนะ ตัวของซิวิน่าเนี่ยสามารถสร้างโล่ที่ลด damage ซึ่งเกิดขึ้นกับเธอได้ถึง 200%นะครับผมก็เป็นทำให้ตัวของมันเนี่ยถือว่าถึกขึ้นมาพอควรเข้าไปล้วงหลังได้แล้วไม่ตายโดยเร็วนะครับผม โอเค ตัวสุดท้ายครับที่อยากแนะนำเลยนั่นก็คือตัวเวดานั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมถือว่ามันเป็น solo carry ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหมายถึงว่าถ้ามันเลเวลสูงกว่าชาวบ้านเขามากเนี่ยมันเป็นตัวที่สามารถลุยเดี่ยวได้นะครับ แบบว่าเนื่องจากทักษะต่างๆของมันเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ โดยเฉพาะที่ช่วงเลเวล1ถึง mid game เลเวล161อะไรเงี้ยนะครับ skill ต่างๆนะครับลองดูที่ skill มันทำไมมันถึง ถือว่าเป็น solo carry ที่ดีนะครับ ฝูงแห่งความมืดนะครับ เวดานแปลงร่างเป็นฝูงค้างคาวนาน 6 วินาทีนะครับ ล้อมรอบและจู่โจมขณะบินผ่านทำ damage 55%นะครับ ทุก 0.5 วินาทีกับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง ขณะที่อยู่ในสถานะนี้เวดานจะไม่โดนโจมตีทุกรูปแบบ ก็คือคล้ายๆว่ามันเป็นอมตะแล้วก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ skill นี้เนี่ย ถ้าพอถึงเลเวล2ปุ๊บ มันก็จะมีอัตราการพลังดูดพลังชีวิตของเวดานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น 40%ด้วยนะครับ ก็คือหลังจากที่โจมตีไปแล้วก็ยังดูดเลือดกลับมาได้นะครับ แล้วก็ skill ช่วงชิงพลังชีวิตนะครับ เวดานโจมตีศัตรูที่อยู่ข้างหน้านะครับทำ damage 45% ทุกครั้งที่เวดานโจมตีแล้วก็ฟื้นคืนชีพตัวเองนะครับ ก็ทำให้มันสามารถ ก็สมกับมันเป็นแวมไพร์เนาะมันโจมตีแล้วก็ดูดเลือดกลับมานะครับทำให้มันอึดมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับกระหายเลือดนะครับ เวดานมอบพลังให้เพื่อนนะครับทำให้เพื่อนมีอัตราการดูดเลือดเพิ่มขึ้นนะครับนาน 8 วินาทีนะครับ อันนี้เป็น skill ที่มันกดใช้เองเนาะเราไม่สามารถกดใช้ได้เป็น passive skill นะครับแต่ว่าก็ มันทำให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีตัว heal ในทีมก็ได้นะครับ สามารถใช้ skill ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อทำให้ตัวเราทีมเราเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่เล่นสายเก็บบอนเนี่ยผมแนะนำเลยว่าต้องมีนะครับตัวนี้ถ้าสามารถเป็นไปได้เนี่ยก็ up level มันเป็นตัวหลักก่อนในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะครับผม โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวละครนะครับในระดับตำนานหรือว่าในระดับสีฟ้าที่ผมแนะนำนะครับ ว่าควรจะต้องมีนะครับ แล้วก็วิธีการจัดทีมก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าก็แล้วแต่ว่าใครเปิดได้ตัวไหนแล้วก็อยากจัดทีมรูปแบบอะไรนะครับ อาจจะแนะนำไปขนาดที่ว่าเฮ้ยคุณจะต้องมีตัวนี้ตัวนี้นี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมว่าในทีมหนึ่งคุณต้องให้ได้ ตัวค่าพลังนะครับที่เป็นโบนัสของทีมนะครับนั่นก็คือ 3 ตัวนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปแป๊บนึงนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็คุณควรจะต้องได้อันนี้นะครับ Attack 10% HP 10%นะครับ เมื่อใช้ฮีโร่จากสังกัดเดียวกัน 3 คนในการต่อสู้ค่าพลังของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับ ฉะนั้นควรอย่างน้อยก็ควรจะได้ตัวนี้นะครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราไปชมนะครับ อัตรานะครับ การเปิด ฮีโร่นะครับ 10 ครั้ง 27,000 เม็ดนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับสำหรับทีมผมนะครับ ว่าอัตรามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับ อัตราฮีโร่ทั่วไปเนี่ย51%สีเขียวนะครับ อัตราฮีโร่ระดับหายากคือ 43 นะครับ แล้วก็อัตราระดับชั้นยอดเนี่ย 4%เรามาลองดูว่า 10 ครั้งเนี่ยมันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ จะได้กี่ตัวนะครับผม โอเค ไปชมกันเลย ครับตัวแรก มาฟ้านะครับ ฟ้า เขียว เขียว ฟ้า ครับ ฟ้าอีกแล้ว อะไรนักหนาเนี่ย เกมนี้มันจะยาก เอ้าม่วงมา ม่วงมา โอเค โอเค นี่มันตัวระดับ ตำนานนะครับ ไม่ใช่ตัว Ascentia ของจริงนะครับ หลอกเรามาได้นะครับ โอเค แบบ 10 ครั้งไปเลยฟ้าล้วนครับ เกลือไป เกลือไป โอ้ แต่ว่าได้เวดานมา โอเคอยู่ เวดานนะครับ ตัวซ้ายบนนะครับผม ได้ โอเคอยู่นะครับ โอเค มาอีกครั้งหนึ่งครับ เก็บสะสมขึ้นมาได้แล้ว ม่วงมา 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 โอ้โห ตัวระดับตำนานมาอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่เอเซนเทียนะครับ ม่วงปลอมนะครับ ไม่น่าเลย เกลือครับ เกลือล้วนๆ มาแล้ว โอ้โห ฟ้าล้วนๆ อ่ะรอบนี้โอ้โหคราวนี้ม่วงมาไหมมาไหมเอเซนเทียไหมเอเซนเทียนะครับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมไม่น่าจะได้ใช้ มาครับเราต้องไม่หมดหวังรอบที่6ครับ จัดไป โอ้โห ตอนนี้เพิ่งได้เอเซนเทีย6รอบนะครับเพิ่งได้มาตัวเดียวนะครับล้วนๆนะครับตอนนี้ โอ้โหฟ้าล้วนๆติดกันมา2รอบเลยนะครับ เสียใจมา โอ้โห3รอบติด โชคอะไรจะไม่มีขนาดนี้ อ้าวมาแบบนี้มันต้องมาแล้ว โอเคนะครับทาซี่นะครับอันนี้เอเซนเทียของแท้ครับโอเค โอ้โห ฟ้าแบบแถวยาวด้วยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูอันที่เป็นโบนัสนะครับเมื่อเปิดครบนะครับเราก็มาเปิดตัวนี้ได้นะครับเลือกเผ่าได้เลยนะครับชั้นยอดจะได้เป็นตัวอะไรนะครับสำหรับรางวัลปลอบใจ กดไป จัดมาครับขอเอเซนเทีย ได้บูทัสครับโอ้โหรางวัลปลอบใจของดีนะครับผมก็ถือว่า10ครั้งนะครับได้เอเซนเทียมาทั้งหมด3ตัวนะครับยังไงไว้เดี๋ยวจะมาโชว์ความเกลือกันใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ